ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้อยู่กับ บ่าวผู้คนสกลนะครับมื้อนี้นะครับพามาเก็บบักเล็บแมวนะครับ พี่น้องนี่มาเบิ่งเลยมาเบิ่งเลยนี่ โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย ไทยไทยเขาเบิ่งชัดๆเลยนี่ตากล้องนี่ หมักเล็บแมวนะครับ นี่มื้อนี้มา หาเก็บบักเล็บแมว นี่ครับต้นนี้กระดกคือกัน โอ้ยพี่น้องนี่ เสียเสีย เสียโกกเสียพี่น้อง เสีย หมักเล็บแมวพี่น้อง มือแตะหน่อยนึงนี่ก็ ล้นแล้วนะครับนี่ เนี่ย อืม รสชาติหวานหวานสมๆครับพี่น้องเบิ่งเลยครับต้นเพิ่นโอ้ยดกขนาดพี่น้อง หมักเล็บแมวพี่น้องนี่นี่ มีสรรพคุณทางยาพร้อมเด้พี่น้อง เบิ่งเนี่ย พี่ซุ่มให้เขาเบิ่งโลดนี่ อืมพี่น้อง พวดเต็มยอดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใต้เพิ่นเบิ่งโลดพูน มื้อนี้นะครับมาตามหาหมักเล็บแมวเตรียมถุงมาใส่พร้อมพี่น้อง นี่ ผมก็สิสลบใส่จังสิ แล้วก็ซัดลงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หนามเพิ่นพี่น้องเลย นี่เด้ โอ้โอ้โอ้ นี่เด้นี่เด้เบิ่งเด้อ นี่ เพิ่นก็สิเกาะ อยู่ครับนี่เป็นน้ำนี่พี่น้องนี่ นี่เอาใส่ถุงสลาวสลาวลงนี่ นี่ แซ่บครับรสชาติกำลังพอใส่ได้นี่ครับเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งนี่อีกเทื่อนึงนี่ อืม แซ่บขนาดครับ เอาเอาเพียงซ้ำนี้เดี๋ยวเนาะครับ ก็ขอขอบพระคุณที่ติดตามมากๆนะครับเด้อขอบพระคุณครับ เบิ่งเลยครับส้มบรรยากาศไปเลยต้น